สวัสดีครับ ผมชื่อนายกนต์ธร พันธ์หล่อ รหัสนิสิต หกสองสามศูนย์สามห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า สาขา T สิบแปด หมู่เรียน แปดสองศูนย์ ครับ
ครับ จากโจทย์นะครับ เขาให้หาความเค้นตั้งฉากและความเค้นเฉือนนะครับ ทั้ง สาม จุดนะครับ จะมีจุด A จุด B แล้วก็จุด C นะครับผม อันดับแรกผมก็มาดูแรงก่อนนะครับ ต้องย้ายแรงไปที่จุดนะครับผม เราจะได้ตรงจุดนั้นเป็นหน้าตัดนะครับ ที่หน้าตัดก็จะมีแรง เดี๋ยวผมวาดแกนก่อนนะครับ เป็น x y แล้วก็ z นะครับ จะมีแรง V นะครับผม มีโมเมนต์ x มีแรง P มีโมเมนต์ Z นะครับ แล้วก็มีแรง V อีกแรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด A B แล้วก็ C จะอยู่ริมนะครับ จะได้แรง F นะครับผม ก็คือแรง P นะครับผม เท่ากับ แปดร้อย นิวตันนะครับผม มี เอ็ม เอ็กซ์ เท่ากับ นิวตันเมตรนะครับ โมเมนต์ Z เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีแรง V นะครับ เท่ากับ อันนี้จะเป็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสองนะครับผม แรงสองร้อย พอได้มาครบแล้วนะครับ V ตัวจะเป็น แปดพัน นิวตันนะครับ ก็มาหาที่จุด A นะครับ จะได้ซิกมา A เท่ากับลบ P ส่วน A บวก mxc ส่วน I นะครับ เพราะว่าโมเมนต์ Z ที่จุดนี้จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้เท่ากับ คูณสิบกำลังสามส่วน A นะครับ A ก็คือพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลกับ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ บวกกับ mx ก็คือ แล้วก็ c ก็คือ สิบสอง มิลนะครับ I ของเราก็คือ หนึ่งส่วนสิบสอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์สี่สี่ ยกกำลังสามนะครับผม คิดออกมาจะได้เท่ากับ ก้อนแรกเป็นลบ สามสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดแปด นะครับ บวกกับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดหนึ่งเก้า เท่ากับ สิบห้าจุดแปดหนึ่ง เมกะปาสคาลนะครับผม ต่อไป tau A จะได้เท่ากับ วี คิว ส่วน ไอ ที นะครับผม แต่อันนี้เราใช้เป็น tau max แล้วก็จะได้เป็น สาม V ส่วน สอง A นะครับผม จะเท่ากับ สามส่วนสอง V ของเราก็คือ ยี่สิบห้าคูณสิบกำลังสามส่วนด้วย หนึ่ง สอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เก้า เมกะปาสคาล หรือ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ต่อไปที่จุด B นะครับ ซิกมา B เท่ากับลบ P ส่วน A M X C ส่วน I ตรงนี้จะมีโมเมนต์ Z ด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นศูนย์นะครับ ก็ส่วน ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ บวกกับ สองศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ส่วนด้วย หนึ่งส่วนสิบสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ทั้งหมดกำลังสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยโมเมนต์ Z นะครับ ศูนย์สาม หนึ่งส่วนสิบสอง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลงสามนะครับเท่า คิดเอามาทั้งหมดแล้วนะครับผมจะได้เป็น สี่สิบจุด หกเก้าแปด เมกะปาสคาล ต่อไปก็หา tau B เท่ากับ วี คิว ส่วน ไอ ที นะครับผม เราจะหา Q ก็เท่ากับ สี่สี่ เป็นพื้นที่ A นะครับผมคูณกับ x prime ได้ อันนี้จะเป็น Q ของเรานะครับ ก็คือ A คูณกับ x prime นะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบห้า Q ก็คือ ห้าสิบเก้าจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบหก ส่วนด้วย ไอ ที I ของเราคือ หนึ่งส่วนสิบสอง T ของเราคือ ความกว้าง ความหนานะครับผม คิดออกมาแล้วก็จะได้ ห้าจุดสอง สองหก เมกะปาสคาลนะ ต่อไปก็จุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจุด C ก็ซิกมา C เท่ากับ เหมือนเดิมเลยครับ ก็แต่เราคิดมาไว้แล้วตั้งสองทั้งสองตัวนะครับผม จุดเจ็ดแปดแล้วบวกบวกกับ โมเมนต์ Z ขออภัยครับ โมเมนต์ X นะครับ แล้วก็บวกกับ ส่วน ไอ ที ก็จะได้เป็น หกสิบห้าจุด ห้า เมกะปาสคาลนะครับผม ส่วน tau C นี้จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงขอบ ขอบของ รูปนะครับ ครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าดูจากรูป C ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีความเค้นเฉือนนะครับ